บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกับวิถีน้ำวิถีไทย ปัจจุบันนี้ประเพณีสงกรานต์มีการละเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคเวลาสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปทำให้วิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยโดยเฉพาะยุคโลกาภิวัตน์ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากมายและรวดเร็วจนตามไม่ค่อยทัน
ในในปัจจุบันนี้เนี่ยการเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีความผิดเพี้ยนไปจากความตั้งใจของบรรพบุรุษของเราค่อนข้างมาก เช่นการสาดน้ำที่แรงเกินไป การฉีดด้วยปืนที่ที่อาจจะมีความแรงนะฮะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ เด็กวัยรุ่นเนี่ยชอบอยู่แล้วเพราะมันสนุก เพียงแต่ว่าอย่าง water festival หรือว่าเทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนไทยด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้แหละคือเทศกาลสงกรานต์เราเรียกว่าสงกรานต์ดีๆจะเป็นสงกรานต์ที่ทำให้คนวัยรุ่นบางกลุ่มเนี่ยเขาสนใจที่จะสืบสานเรื่องพวกนี้ต่อไปนะครับที่มุ่งหวังว่าอยากจะเห็นสงกรานต์แบบเดิม
เราคนไทยทุกคนซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรมควรที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีที่งดงามให้อยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป
ก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะสืบสานเรื่องนี้ต่อไปนะครับก็ขอ แจ้งกับทุกท่านให้ทราบว่าทางไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเองเนี่ยอยากจะเริ่มต้นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาสนับสนุนนะครับเข้ามาเป็นพันธมิตรเข้ามาร่วมมือกับเราแล้วก็ช่วยกันสานต่อกระจายออกไปให้ทั่วประเทศครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน